ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบต่อต้อมรถไถนะครับพี่น้อง ครับ นี่แหละครับ สาเหตุที่เอารถมาจากบ้านฟอนรถไถนะครับ แปลงทางแก่ไม้เนี่ยพี่น้อง ฝนตกนะครับ มีน้ำแน่นะครับ เอาดินแห้งมาใส่นะครับ คนขับก็มือใหม่คือกันครับ ของขับบ่ได้ครับ บ่มีผู้ถ่ายให้ครับ ใช่เพิ่นขับให้พี่น้อง เอารถน้อยมาเฮ็ดแล้วครับ หางมันไถบ่เข้านะ โอ้ เอาขึ้นมาพี่น้อง โอ้ รถแฮงนี่บ่หาแต่ไผขับมันก็แฮงนะครับพี่น้อง คือของมันตัวละครับ ยังแฮงคือเก่าอยู่ครับ แต่ว่าคายปั๊ม ช่างเทอร์โบเพิ่นคายออกนำนะครับ แต่ก่อนก็ควันบ่หลายปานนี้ ว่างๆ ผมจั่งสิขันเข้าอีกนะครับ ดันให้หนึ่งนะครับ เอาดินแห้งมาถมเลยครับ ไปแล้วครับ ว่าเป็นดินแข็งดินเหนียวนะครับ ลงหางอีกจักหน่อยพอดีครับ บ่ลงหางปาดใกล้ๆ นี่ลงมาใส่โลด
นี่บ่
เออ ครับผม เอาไว้แปลงทางครับ ก็เอาไว้ลากรถไม้หนักครับ เพราะว่า LC7 ก็ลากบ่ขึ้นพี่น้อง ไม้เต็มรถมื้อนั้น โอ้ย จนได้ขนไม้ลงเอาซื่อๆ ลงหางซะก่อน ดินเป็นดินเหนียว <laughs> หาหางพ้อบ่บุพี่น้อง คนขับก็มือใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย เออ มันเป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินภูสานะครับ ถ้าดันบ่ลงหางก็ดันยากจักหน่อยครับ ถ้าดันลงหางนี่ โอ้ ก็ดีกว่ากันแน่ครับ ไคกว่ากันแน่พี่น้อง โอ้ ถมไปเลยครับ ถมไปเลย มันสิเหนียวกว่าเก่าก็บ่จักพี่น้อง <laughs> ออกได้บ่บุครับ ได้บ่ได้ก็จูงออกอย่างเดียวครับ ได้การครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เอา ไอ้เพชร เอารถเข้ามาติ เอาของขึ้นรถ ขี่รถเข้ามาทางในพี้
รถ
เออ
รถเฮานี่
เหลือรถแดงนี่แหละ ครับผม มาต่อกันเลยครับพี่น้อง โอ้ ย่างบ่ทันเพิ่นครับ โอ้ ครับ หมดแล้ว มารับชมกันต่อครับพี่น้อง จังว่าติ นะครับ ต่อจากคลิปก่อนๆ นะครับ เอา 47 มาจูงออกจากนี่นะครับ แต่ต้องเปิดหน้าดินออกก่อนครับ จั่งสิเข้ามาได้นะครับ ยอมลงทุนอีหลีพี่น้อง บ่บ้าบ่กล้าทำนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถอยเข้ามาเลยพ่อใหญ่เพชร ถอยมาเด้อ เออ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ แต่ว่าถ้าบ่ถากออกนี่ก็เหนียวนะครับพี่น้อง นี่ถ้าฝนบ่ตกลงมาใส่อีกนะครับ แล้วครับ เชือดนิ่มๆ ไปแล้วครับ อากาศก็คือฝนฟ้าสิตกครับพี่น้องครับ ออกได้บ่บุครับ ออกบ่ได้กะพุ้นละครับ จูงออกคือเก่าครับพี่น้อง โอ้โห แม่นบ่แล้ว เรียบร้อยดีครับ ได้การครับ ได้การครับ ลูบหน้าเก่าออกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเนี่ย ไปใส่อีกครับ เรียบร้อยแล้วครับ บัดจบภารกิจแล้วครับ เอ้า ออกบ่ได้ ได้บ่ได้กะชมคลิปหน้าครับพี่น้อง เอาออกได้กะ ถ้าฝนบ่ตก น่าจะบ่มีปัญหาหยังครับ ถ้าฝนตกออกบ่ได้แน่นอนครับ เหนียว ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง นี่ขอตัวปั๊มไม้ก่อนครับ ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ